ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่ของวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีคนหนึ่งมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ย
วันนี้ได้กิน กุ้งแช่น้ำปลา ลูกค้าให้มานะคะ ขอขอบคุณ
ถูกตำรวจยศจ่าคนหนึ่งนะที่ชัยภูมินะครับ
คุณเจี๊ยบมากๆนะคะ ร้าน Steak sure
ขี่จักรยานยนต์จนล้มลง
อยู่ที่
แล้วก็มากระทืบซ้ำจนดั้งจมูกหัก
บางกรวยแล้วก็ สายลวดสมุทรปราการนะคะ
นะเลือดออกตาบาดเจ็บสาหัสนะครับ
มีรับ pre-order ตัวนี้ด้วยดูกุ้งสิ
นี่จังหวะ วิ่งหนี
ดูกุ้งสิ
คนเจ็บนะฮะ
ขออนุญาต
อ่าแล้วถูกนี่เห็นวิ่งอย่างนั้นคือจับใส่กุญแจมือไขว้หลังด้วยนะฮะ
ดูกุ้งก่อน
ก็มากับเพื่อนกันสี่คนนะขี่จักรยานยนต์ไปในวันนั้นนะครับ
ตัวใหญ่มากตัวเท่าหน้าดิฉันเลยค่ะ
ช่วงเที่ยงคืนครึ่ง ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อ่าแล้วก็มาถูกเนี่ย
<laughs> แซ่บว่าจะไม่กินข้าวเย็นแต่วันนี้อดไม่ได้นะสักหน่อย
ทำร้ายตรงนี้นะครับ ถูกฉุดถูกกระชากถูกลากมาตรงนี้
แล้วก็ ขอใช้มือ
คือคนเจ็บเนี่ยเป็นเยาวชนชายวัยสิบหกปีนะครับบอกว่าคืนวันนั้น
ลูกค้ามีให้ผักด้วยนะคะเขามีปักปูผักออร์แกนิกเดี๋ยว
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อนรวมสี่คนอยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่ง
อันเนี้ยอาจจะรับ pre-order อีกทีนะคะ
ขี่รถมาตะโกนด่าซึ่งมารู้ว่าตอนหลังเนี่ยเป็นตำรวจนะครับแล้วถีบจักรยานยนต์ของเพื่อนเขาเนี่ยล้มลงข้างทาง
มีผัก ออร์แกนิก ปลอดสาร เดี๋ยวจะรับเปิดรับ pre-order นะคะ
อ่าแล้วก็กระชากน้อง
แต่วันนี้เรามากินกุ้งแช่น้ำปลาก่อนว้า
คนเจ็บที่นั่งซ้อนท้ายเพื่อนมาเนี่ยลงมาจากรถเอากุญแจมือใส่ไขว้หลังนะฮะให้นั่งคุกเข่าเตะเข้าหน้าห้าหกที
ดีงาม พระรามสอง ดูสิ
อ่านี่น้องเขา
เธอดูสิ
วิ่งหนีกันนะฮะ
ฉันว่าจะไปกินข้าวเย็นแต่ฉันก็ต้องกินเพราะว่า
ไปที่ร้านสะดวกซื้อแถวนั้นแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังตามมาทำร้ายไม่เลิกนะครับ
<gasps> ฉันอยากกินมากเธอดูกุ้ง
พร้อมกับชักปืนมาขู่ด้วยจนกระทั่ง
นี่ โคตรน่ากินอะ
มีชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้ง
น้ำจิ้มคือหอมมาก
ไปยังกู้ภัยนะฮะ
อ่ะ
ให้มารับตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
อื
ต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่สามวันนะครับ
ม อืม
เพราะเจ็บหนักมากดั้งจมูกหักเลือดออกในตา
หวานมาก
ฟกช้ำตามร่างกายอีกหลายจุด นี่ตอนที่รถพยาบาลมารับตัวนะ
อืม
จะเห็นว่าเจ็บหนักเลยนะครับ
โคตรอร่อยอ่ะ กุ้งสด
ซึ่งคนก่อเหตุเนี่ย
แล้วก็
เป็นตำรวจยศจ่านะฮะจ่าสิบตำรวจนะครับของ
หวาน อืม